เนี่ยว่าได้จังหามบัวนี่ไปไว้ผู้เจผู้มาจังเดี๋ยวสิใช้เอาค้อนวัดดิแตกแห้งแล้ว
แต่
พลอยคือหยังไงได้นี่ บืนนี่หาอย่างได้เนาะ ลอง แล้วเฮือนแล้วแล้วบืนนี่
อืมอืมเดี๋ยวเอาจกพุ่น
เคียมันหมากใหญ่เนาะ
นี่ เอาไงก็จะเคลียร์มา
อืม
แม่สร้างแล้วติดตัวนี้มันจังจะได้เห็นไหมเนาะ
แม่น กดกองกองไว้ งามเลยสีใสวันนี้มาแล้ว
เรื่องงานแท้
เป็นงามแท
ว้าว
้ <laughs> เฮ้ยสำบายได้ส่งนี่สำบายก็ส่งยิน
เนอะสสบาย
เฮ้ย แม่น เก็บไปไว้ เฮียน่ะหาจกหาหยัง อ่ะมา คน สักผ้าคุมือน้องแตวนี่เนาะ ว้าย ขยันนี่ดี ถ้าใครได้เป็นแม่บ้านสี่เดือนบ่ต้องห่วง เนาะ <laughs>
ติดดีไปเวียกบ้านนี่แหละ
ฮะเฮ็ดเป็นแต่เวียกบ้านเวียกอื่นด้วยสะ
บ่เป็น
เฮ็ดเวียกอื่นบ่เป็น โอ้ย
ได้อยู่
ยังไง
หาเงินหาคำนี่แหละ
เออว่าเท่านั้นแล้วเนาะหาเงินหาคำได้ก็โอเคได้
ดีแต่บ่มีเวียก
อันนี้หั่นเศษนี่เจ้าเก็บใส่กระสอบไว้ก็ได้
เลย
เก็บเคลียร์ลูกแล้วสิเตะสดมันยังนี่
ใส่ใส่ใน
บ่นี่บ่ได้ใส่ตัวนี้
วันนี้บ่
บ่บ่ไม่แต่เอาสีขาวใส่ เพราะวันใส่กระเบื้องมันติดมันปิดประตูบ่ได้ เพิ่นเพิ่นเอาใส่แต่ขอบเทิงนี่ ขอบเทิงนี่แล้วก็ตัวนั่นหั่น ใส่สีขาวแม่น จะลองปิดเบิ่งกว่าว่าจะสบายใส่กระเบื้องมันจะปิดบ่ได้ มันอยู่ดุมผิวอะ อืม ใส่แต่เทิงไปได้ อ่า อ่าเก็บกวดอ่ะกำไว้เดี๋ยวประตูตีตึมอีก อ่า จ้าเอ๋
เอาแปดสิบคนนี้ยันมันบ่พอ
โดยโดย อืม นี่แหละหาเก็บกระเบื้องกระเบี้ยงแถวมุมนี่ ไปใส่ไว้กระสอบเนาะ อ่ะวันนี้กับพ่อพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีอีกรอบเด้อเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงที่เข้ามารับชม คลิปทั้งช่องสบุญบ้านนาพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ อยู่ที่เฮือนของน้องแตวเนาะ คือเก่าคือเดิมพ่อพี่น้องเอ้ย อืม นี่ก็แต่แตง ข้างหน้า นะน้องแต๋วเพิ่นกับปูนมันเดือเพิ่นก็มาใส่รอบๆนี่ เอาไว้ว่าสิปรุงพริกบัดเทปูนบ่เลย อืม นี่เสร็จกระบอกกระเบื้องแถวนี้ อ่ะเนาะ
กระเป๋าไว้กระเป๋าไม่ใช่ว่า
อืม
คือครับแต่มันคือแล้ว
ดินคักเลยเพิ่นบัดนี่เนาะ สีใสใสสะอาด อืม งามแล้วบัดนี่ คักแล้ว ทรายนี่ก็เรือลายไปพี่น้องเอ้ยกะบ่เป็นหยังไว้ให้ทั้งน้องแตวเพิ่น เฮ็ดอย่างอื่นแล้วก็ทั้งไม่สร้างแล้วยังสิก่อเสาขึ้นให้ทั้งบอดี้เพิ่นอยู่ดีแหละบอดี้เราจะบ่ได้ซื้อ ก็เอาทรายตัวที่สบุนซื้อมาไว้นี่แหละมันเดือก็ดี เนาะ กันถ้าได้ก่อแถวนี้มา
รถเจ้าสบายเลยแบบนี้เนาะ
อืม
เล่นคล่องเลยแบบนี้
อืม เนี่ย ว่าได้จังหามบัวนี่ไปไว้ผู้เจผู้
อ่า
มาจังเดี๋ยวสิใช้เอาค้อนวัดดิแตกแห้งแล้ว
โอ้แต่นี่
พลอยคือหยังไงได้นี่
หลายเติบอยู่ ตัวใดก็เดิน
สี่แสนห้า
ที่หน้าบ่
โดย
อืม
สี่แสนห้า บัว เคลียร์แล้วบัดนี่ อืม มาบอกกระเบื้องเนาะ ตัดไป ยัง สาวหนาขาวแท้นี่ ปากแดงปล่อยอยู่จะว่าขึ้นไม่ดีเนาะแตว อืม ลองดูว่าทางนี้ข่อยสิเชาะบางนี่ปะ มองหน้าบันไดให้น้องแตวบังดูค่ะเคลียร์มึงนี่ ปรับแถวนี้มึงดูค่ะ ได้บ่นี่ มันนูนๆไปสิเนาะ เลยโซออก
กดลงไปพุ่นนั่น กดลงไปทางนั้นอืม
โอเคไงดีเนาะ
เพราะบางหันมัน
จะได้กอยปูนได้เนาะ โอ้นี่ได้ก็แข็งแท้
อืม
ต้องอันน่ะจกคูดอันนี้
อืม
ใส่ลายเราเคลียร์ออกอีกเนาะ น่ะบดคูดบ่ได้เด้อมันมูลได้ว่าตรงนี้
แข็งไหมแข็งบางหันบางอัน บางประเทศปูนใช่ป่ะ เออ นี่นี่บางนี่
ต้องเอาจก
นี่สอยอีกจังหน่อยเนาะ
เคลียร์น้องแตวกวดไปชมอย่างอื่น
แล้วก็ไหลลงพุ่นก็ได้นะนั่นบางนี่
บืนนี่หาอย่างเด้เนาะ ลอง แล้วเฮือนแล้วแล้วบืนนี่
อืม เตรียมแล้ว
เนี่ยยังเอ้ยแต๋ว ฮะ ยังก็
มีแต่มันกระมุดหันแหละ
แต่มันมด
มีแต่บางมด
อ่ามันเกือบใส่ประเดี๋ยวยางมันน่ะ <laughs> มีแต่เท่าแม่น่ะมากเมื่อเห็นเมื่อเอาเมื่อนี่จะเห็นนางกินแต่หมักในมุด ป้าก็มากเลย เนาะเออของมอทองมีเพื่อนพี่น้องเอ้ย
แม่น
เออพอถึงป้าเลยพอทองมี
อืม
ขอยอยากตอบ เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นได้คอมเมนต์มาเมื่อวานนี่ เพิ่นว่าเห็นแต่เฮานั่นไปหาแต่แม่
เออ
แม่ในเฮือนนี้แม่ของข่อยนี้
แม่สบุญ
โดยแม่จะไปหาแต่แม่สะบุญบัด
อืม
คือบ่เห็นสะบุญไปหาแม่บ่ทองมีก็พอบ่ทองมี
<laughs>
บ่กล้าไปหาได้เพิ่นพี่น้องเลย
แม่น <laughs> แต่แต่ก่อนยังบ่กล้าไปหา
โดยอ่ะเป็นหยังจังว่าบ่กล้าไปหาเพราะว่าทาง พ่อแม่บ่ทองมีเพิ่นเสียตั้งแต่บ่ทองมียังน้อยๆเนาะ
แม่น แม่น
เจ้าจักปีตอนพ่อกับแม่อันปู่กับย่า
ประมาณเอิ้นแม่แม่เสียนี่ประมาณห้าปีอ้อประมาณ ประมาณสี่ห้าปี
ระวังพ่ออันปู่กับย่าให้เสียก่อน
แม่แล้วเนาะ
ย่าเสียก่อน
แม่นปู่ตอนนั้นนั่นนี่ ตอนค่อยใหญ่แล้วนี่สิบแปดสิบเก้าปีแล้ว
อ๋อ คือย่าเสียก่อน
แม่น
คือแม่เสียก่อนยังพ่อเสียน้ำดัง
แม่น
แล้ววันนี้หันเจ้านั่นอยู่กับป้าเนาะ
แม่นอยู่กับปู่ปู่ตุ้ยป้าตุ้ยป้าตุ้ยน้องพิงห้องป้าตุ้ยน่ะ
ป้าของน้องพิง ป้าตุ้ยที่ว่าเอิ้นน้องพิงเอิ้นป้าตุ้ยเพื่อนแคมวัดของพี่น้องเลยที่ว่าเพิ่นเฮ็ดคันวังเบง
แม่น เฮือนกกเฮือนเข้านั่นแหละนั่นน่ะเฮือนกกเฮือนเข้าเฮือน
แม่น เฮ็ดคันวังเบงแล้วก็ทั้งลุงก็เป็นหมอสูตรหรือว่าเป็นหมอเป็นศิริวัฒน์เนาะ
เป็นศิลวัตรใหญ่ใน
แม่น
หมู่บ้านนั่น
คือทางหมอทองมีหันพ่อกับแม่เพิ่นเสียไปตั้งแต่น้อยๆของพี่น้องเอ้ย
แม่น
คือทางสบุญไปเรื่อยๆก็เป็นคือเฮือนหลังนั่นแหละ
เฮือนกกเฮือนเข้าเฮือนพ่อเฮือนแม่อยู่หั่นแหละเมื่อก่อนก็
เฮือนก็เฮือนเข้าเฮือน หรือว่าเอื้อยของบาทงมีเป็นคนเลี้ยงเรามา เอฟ ซี ถามว่าสบุญก็บ่เห็นเคยไปหาปู่หาย่าเพิ่นว่า ข่อยบ่กล้าไปหาว่ะ <laughs> ปู่ย่าเพิ่นอยู่คนละโลกแล้ว
แม่น
แต่ข่อยยังบ่เคยเห็นหน้าเพิ่นจักเทื่อว่ะ เนาะเลยออกมาตอบ เอฟ ซี คอมเมนต์เพิ่นทักมาเมื่อวานนี่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
แต่ผู้เพิ่นนั้นติดตามมามาโดนเพิ่นก็เพิ่นก็เขาฮู้แล้วเพิ่นก็เข้าใจอยู่
มาเด้อมาเด้อควันเด้อ เพิ่นก็ฮู้ แม่น เลยว่าเพิ่นแสดงว่าเพิ่นหาสิเข้ามาเบิ่ง
เออ
เข้ามาติดตาม แต่ผู้ เอฟ ซี นึงว่าเอ้าเพิ่นน่ะคิดว่าสบุญกับสาวไว้เพิ่นบ่แม่นเป็นพี่เป็นน้องกันเพิ่นน่ะ เป็นเอ้ยกับน้องเป็นป้าของบ่เตียงบ่เพิ่นน่ะหาสิฮู้เพิ่นน่ะเมื่อวานนี่เด้
เอออันนี้ก็แสดงว่าเพิ่นก็หาก็เข้ามาเบิ่ง
แม่นแสดงว่าเพิ่นก็หาสิเข้ามาเบิ่งคือกัน
แม่น เข้ามาติดตาม
เนาะ
เฮ้ยเจ้าอย่ามาใกล้ป้าเด้อ
อย่าเลย
อย่ามาใกล้ป้าเด้อ
ป้า ป้าวนเมื่อยป้าหายได้ แต่แม่จะกดแล้วนี่
แม่น เอามักจกนี่
มองนี่ต้องหาเคลียร์
ต้องเอาค้อนตีเพิ่นมาทุบทุบทุบเนี่ยมันจังได้จนประทันทุบบ่ได้ดอกมันควร
แม่น อืม คอนได้ตรงนี้ปูนได้พวกนี้
อืมเดี๋ยวเอาจกพุ่น
เกียร์มันหมากใหญ่เนาะ
นี่ เป็นไงก็จะเคลียร์มา
แม่นเลยเนาะเดี๋ยว เอฟ ซี ว่าใส่เมียได้นี่ <laughs>
เจ้าเห็นว่าข่อยนุ่งเสื้อขาวยันเปื้อนเจ้า
ห่วยเมื่อเฮือนกับข่อยซักเนาะ ข่อยก็ให้เจ้าจับกล้องให้วะ
อือฮึ เนี่ย
อืม
เราก็ตักไปบัดนี้เนาะ
แม่นายน้องแต๋วตักใส่น้ำไปหาทม อืม
แม่สร้างแล้วติดตัวนี้มันจังสิได้เห็นได้เนาะ
แม่น กดกองกองไว้ งามเลยสีใสวันนี้มาแล้ว
เรื่องงานแท้
เห็นงามแท
ว่ะ
้
อืม
มันเคลียร์หนามบ้านอย่างอีก มาไปเบิ่งทางน้องแต๋วอันเก็บกระเบื้องก่อนเด้อ
ไป
เก็บเราจะเอากระเบื้องไปทางหลายเศษมันนะ
นี่ก่อน
อืม
โอ้ยคนหู้ซะดีบางแน่นั่ง
หู้แล้วว่าป้าบอกว่าให้หู้ ใหญ่เป็นบ้าวเด้อ อืมเอาไว้ตามหิมตามยางน้องเลย โอ้เดี๋ยวส่งขาดก้น
อืม
อย่ายอก <laughs> บ่ขาดดอกเออใส่ได้เนาะเจ้าเนาะ
เลยพอดีเลย
เออชิบมือขึ้นบ่บ่ขึ้นเลย
พอดีเอวกิวอยู่
อืม เดี๋ยวกิ้ว
เลย
เดี๋ยวแอร์ฟองคือไอ้เจ้าชิรู้สึก <laughs> เฮ้ยสบายได้ส่งอันนี้สบายก็ส่งยิน
เลยสสบาย
อุ้ย แม่น อืมเก็บไปไว้ เคลียร์น่ะหาจกหายังกวดไปบัดนี้ ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามานะ ตัวนี้ตัวใหญ่นะไว้เพิ่นนะไว้ไว้ก่อนตัวใหญ่นะเมื่อเจ้านะไว้เพิ่นใส่ขอบ อิงไว้ค่ะ
เอามาไปพี่ก็ได้
อืม ไว้เพิ่นนี่นะเพิ่นบ่เห็น นี่มาแล้วมาแล้วลุงว่าหูแท้ว่ะ นางแยงลุงกวดเขียดมาก้อนแห่อยู่ เนาะ
ยกน้ำเหลือแต่สาว
แบ่น้อยเอ้ยละผากล่าง เกือบกับโบใส่ สีใส่ เพื่อนแนวเลยฉลองเนี่ยหำ
ๆบอกป่าเบิ้งเพิ่นนั่ง
นั่งเลย ถ้าจะว่าจะไปปลูกหมกพริก
อืมมันแคบ
อืม
มันแคบนะ อย่างมันสิหก งูแห้งเลาะอยู่
แม่ในแถบนี้บ่ปลูกก็ได้ผูกมันยังกว้างอยู่ทางหลังบ้านทำลูกกับปันไดเด้ ไม่ค่าขายผ้าก็ได้ทำปลูกแถวนี้รอบผูก แล้วก็เอาตูบออกค่ะ
เดือน ปีหน้าจังปลูกไหม
อืม พนได้ เคลียร์แถวนี้เบิดนี่ก็หมักทั่วกินหมักทั่วแล้วนี่ งัวเข้าอีกบ่หมักทั่วคือเหี่ยนเธอ
งัวกิน
กินตอนไหน
อืม มื้อซื่นนี่บ่
อ้าวคือว่ามีหัวอยู่ ลืมปิดหัวบ่
เข้าประตู
อ๋อ
งัวกินตลอด
น่ะต้นนั่นน่ะก้นถิ่มรถหันแต่เว้ยหลอกอันใดคิวๆนะว่าคือต้นไม้น่ะมันบ่แม่นนะ
กุ๊ก อ่ายัง อากาศนะ
บ่อันนั้นอะไร
เลย
กินได้บ่
แล้วทราบว่ากินกับแกงหน่อไม้ได้
ว่าไปสิกินคิวคิว จะวายมึงในแค่รู้อันแค่แตะก็ยังคิวเลย
ฮักผู้บางคนก็จะลวกกิน
อืมจังเด้อว่าลวก มึงมันคือคิวครับ
เขาว่าสิลกทิมแล้วผู้ใดกระทวงว่าเจ้ามีผักกาดหน้าเนาะเขาก็ว่าด้วย
ประกาศนา
สุดท้ายเขาว่าอยู่ไสผักกาดหน้าเขาว่ามันได้กกหนึ่งอ๋อ
อ่า อืม อ่ะวันนี้กลับมาช่วงค่ำๆได้กินยังไอ้มียังกินตอนเที่ยงนะ
ปิ้งซีน
ปิ้งซีน
วันนั้นไปตลาดซื้อซีนโลนึง
เออ ซีนโดนลงมาเห็นแห้งไหมบ่
เลย
อืม ดีแล้วเขาซื้อให้อยู่ในกินไว้ ไว้ที่มันผูก อู้
เอ้า
แล้วขังก็ได้วงให้ใกล้รอดเข้าไป
มีแต่มาดูเขา
อืม เรื่องปกติแหละ <laughs> คักแท้นะ นั่งแบบเย็นสบายดี อ่าเป็นไรเด้แม่สร้างเฮาฮอดขันใดแหละ ฮะ เดี๋ยวเอาบัดนี้แต่เว้ย ดีสองคนแม่ลูกเลยบัดนี้
ปิดปิดประตูไว้ก่อน
อืม
ปิดประตูไว้หน่อยหนึงก่อนเออ
ต้องมาให้เอาเข่าอะไรเราปิดประตูไว้ก่อนเราอะ
เอาก็ไปเลย
อืม ทางใดบัดนี้ โอกันนั่นไว้ก่อนบ่
ว้าหอย
อ่ะอ่ะเราถ้าเบิ่งน้ำกันให้พี่น้องไงเนาะ ไปกันไว้เลย รอดอยู่บ่เว้ยก็นางค่ะแค่นางเผาของน้ำ <laughs> นอนละกันไว้เอาสิเอาประมาณนี้ก่อนพอกันเปื้อนมาพี่น้องไว้เวลาอาบน้ำในคราบสบู่ คราบสบู่เราอะ ดีอยู่ในเจนแล้วไม่สร้างกะ เห็นแต่กด ออมกันนั่งเผาแม่ค่ะก็เรียงออมกันเนาะ ไปไปออกไปข้างนอกก่อนบาดนี่ อืม คุณซอยแม่เก็บผ้าตังนั่นกะ กำลังกันสี
แม่เก็บบุกเล่นแม่
ไอ้ย่านั่น บ่
เก็บมันนั่ง เอ้ย
<laughs> เอา เบิ่ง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 เอา ปูนแดงนี่บ่ได้หานาบ่าวแล้วย่อไว้โชคดีให้
ไหนไหนมั้ง
อืม เอาไว้ปกผ้าปูนแดงนี่ได้เอามาไว้ทั้งเป็นปูนแดงจะมาบังหน้าเฮือน
มาไหนไหม
บ่เอายังคากบาทนี่
ไปไปไปเก็บอยู่โฮมปะเอาลูก ไป
เอาเอาบัดนี้ปกแล้ว <laughs> เฮ้ย แม่แม่คนเก็บลูกเป็นคนขึ้น คนคน <laughs>
ไปไปไปเขาโฮมคนคนไปอยู่ไป
แม่ได้ลูกไว้นะมาพี่ไว้พอพี่ไว้ อ่า
อ่าไปเลยอยู่
มาเก็บเคลียร์ อืม เก็บพอตกพอตัง พี่มาปกไว้พี่สอบปูนจ้ะพี่ โอ้ไปแล้ว อ๋อ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งแม่สร้าง
ไปแล้ว
เบิ่งแม่สร้างอีกรอบหนึ่งของพี่น้องเอ้ยก็จะได้เมื่อหับน้องพิงเนาะมื้ออื่นพุ่นแหละสิเข้ามาใหม่อีก เอาเปลี่ยนบงนั่งเลยออมสิน นั่งเป็นกำลังใจแม่บ่ อ๋อ มักอยู่บ่อ่องก็เบื้องชีนี่
บ่ได้ค่อยมัก
ฮะ
บ่ได้ค่อยมัก
บ่ถ้าว่าหันเลือกเป็นห้องน้ำเจ้าของนะมักบ่กระเบื้องสีนี่ เจ้าอันใด
กระเบื้องอันนี้แหละงามไปเลย
อืม
ผมมักบ่อันนี้งาม
มันบ่ตายสีเนาะ
อืม
มื้อแน่นั่ง
นั่ง
สีอ่อน
นั่งกากะดีที่
อันนี้ยังว่าไก่เห็นมันจะโคกได้กินหนีมานั่งผูกนั่งอยู่กับเอิ้นจะโคกผูก
เออ
สีสีสีเลย
แม่ราชการสำนีก่อน
อืมทำนี่กันโอเคนะ
ก็โอเคทำนี่นะ
เออ
จะได้
อย่างสีบ่พอนะ
โดย กัน
กะสีบ่ค่อยเปื้อนปานใด
กันเปื้อนน้ำสบู่ เนาะ โอเคแล้วพี่น้องเลย บาทนี่ ก็ถือว่า ก็เอินแมนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะ อืม เงินไม่ช่างออกได้ผู้อื่นนี่เนาะ
อืม
เรียกยังไม่ช่างผู้อื่นนี่
เงินออกแล้วมื้อนี้
ฮะ
ฮะ
ละมุดเนาะ
แล้ว
บักละมุดจ้า
อ่า
จะไปหาบัก
โอ้
ละมุดเนาะคือคือน้องแต๋วละมุดน้องแต๋ว
ละมุด หาบักละมุด
ออม เงินเดือนไม่ออกได้ผู้อื่นนี่อยากกินยังก็จะชื่อว่าเงินในกระเป๋าเอื้อยนี่
เออ
บ่อยากกินหยังอยากได้แต่ส่งเสื้อซื่อ
ฮะ
เออส่งเสื้อ
ในใจอยากได้แต่ส่งเสื้อ
อยากได้ส่งเสื้ออยากกินยัง โอ้โหน้าแม่เจ้าสนะนั่นนะ
เออ
เอา เบอร์นี้ทำไม่สร้างเรา ตอนนี้ยังก็เงินมันภาษีเห็นยังเหลืออยู่บ่
อืม
ยังโฮมไปเห็ดของน้ำให้ลูกสาวอยู่บ่
เงินทาสีเหลืออยู่สองพัน
ยังเหลืออยู่สองพัน
เดี๋ยวเนาะใส่ใจเลยเนาะ
เออ
ไปดองไปยังสารพัดเด้เหลืออยู่สองพัน
เออ
เอ้ยเอ้า เออใส่เอาสิ
นั่งเลยปวดเหี่ยวนั่งรถ เนาะเนาะ ไปกันเนาะมีแต่ผู้อื่นสิเขามาเบิ่งน้ำ นี่เวลากะบีบเข้ามาใกล้เข้ามาได้พอพี่น้องไปมาแบบวันนี้ก็ด่วนมานี่ไม่ได้ ซื้อหยังมาฝากน้องออมเลย มาออกมาแต่บ้านกับค่ำแน่มานี่ เพื่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยพ่อช่วยแม่ เพื่อมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้สร้างคนกะ จะไปดงอีกแม่งนั่นเนาะ
อย่างนั้นนะ อ่า
อ่ะ
ฮะ
เหมือนสิหาบักละมุดมาไว้ทา
เลย
ในเรือนก็มันหน่วยหน่อยมันบ่พอกิน
ไป อาจารย์เบือนพระดาสิเข้ามาใหม่นะแม่เด้อ
โอ้ย
โดยโดย เบือน เข้ามา ถามน้องออมว่าจะกินยังก็บอกว่าจะกินยังเงินแม่อยู่ในกระเป๋านะฮึว่ะ ให้บ่นั่นนะอืม สวยงามแล้วเกลี้ยงสะอาดหูสะอาดตาบาดนี่เนาะสีขาวตัดด้วยสีฟ้าขอบกันเปื้อนให้พี่น้องเอ้ย
อืมได้แล้ว
หุงคักเป็นยังเนาะ นี่
อืมยัง
นี่แม่เราสิเก็บอีกรอบนึง
อืม เออสี
โดยเพราะว่าเพิ่นนั่นได้ติดกระเบื้องเลย
นี่ ตอนที่กระเบื้อง
โดย นี่ก็ขอบหันก็ย่างย่างเจหันกระเบื้องเรือสองแผ่น
ตัวนี้เราก็ตีกระเบื้องน้อยเนี่ยตัดกระเบื้องน้อยเนาะ
แม่นอันนี้หัน น้องแต๋วเพิ่น
ประตูเราอ่ะนี่
ประตู ประตูถึกรถแตก
เพราะว่า
น่าจะ
เราเอายังไงเราว่าตั้งเอาบล็อกบล็อกมานี่ประตูมันตี
เอาบล็อก บล็อก ก็เอาเป็นยางเศษหน่อยหนึ่งใส่เนาะ
แตกเลย แตกน้อยไม่ใช่ก็ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
โดย อ่าบัตรนี่ไว้พี่น้องเอ้ย อ่างามเลยขี่ได้คอมเมนต์มาในใต้คลิปเด้อพอมีเป็นกำลังใจน้ำกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่บ้านของน้องแตวอีก หลัง หรือว่าจบตัวนี้กับปิดจบพ่อแม่พี่น้องไอ้งานที่เงินของน้องแตวมีแต่หาเงินหาอย่างให้ทั้งน้องแตวเพิ่นว่าเพิ่นจีขึ้นมือขึ้นยามมีเงินมีคำซื้อในอยู่ในกิน กะจังว่ากันเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆให้ทั้งแม่สร้างเพิ่น เก็บเนี่ยเรียบร้อยบ่อื่นถือว่า สมบูรณ์พ่อแม่พี่น้องเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้ทั้งสบุญกับที่ลืมบ่ได้พ่อพี่น้องเลยก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี เนาะที่เข้ามารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและกบขามโฆษณาเด้อขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจแรงใจตลอดมาตลอดไปพ่อพี่น้องเอ้ยทั้งสบุญก็อยู่ได้ย้อนพ่อแม่พี่น้องป้าลุงแล้วก็ทั้งพระผู้ใหญ่แล้วก็ เอฟ ซี ที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะ ไปท่านไปทางไหนได้ชมไม่รู้ ไปตามลูกเราบ่
ลูกนอนแล้วบ่
อืม ไปตาม
นอนเป็นไห้อย่างนอนน่ะ
อืมเอาบัตรนี่เกือบข่อยคู่ได้บัตรนี่ เป็นกิ่งนี่เนาะ อ่า ป้าป้าครับป้าก็แล้วแต่เด้อ นอนบ่สิใช่นอนบ่ นอนค่ำแท้ โอ้ใหญ่ไว้อยู่ได้บอกไฟนี่กะเนาะ
เออจะว่าเบี้ยนจ้าเนาะ
ฮะ
ใบมันจะคือคือกันเนาะ นี่แหละ
เบี่ยงไฟบ่
นั่นน่ะนะ
แม่นบ่บ่แม่นแม่นบ่แต๋วบ่แม่นได้บ่ต้องมีห้างไม้มันโป่งขึ้นได้นะ
บ่ใบมันคือกันนะ ฮะ ระวังนะมันถึงหัวนั่นเตือนนะ มันใบมันคือกันนะค่อยเอามาเบิ่งกินนี่คือกันอยู่นะฮะ
ยันแม่น
เนาะ
เลย
อ่า
ยันยันมัน ในมันหล่นลงตะกี้นี่
ในมันหล่น <laughs> เพราะว่าห้างมันก็มีส่วน
เออตั้งแต่ปี
เนาะ ห้างมันโป่งขึ้นนั่นเด้
ก่อนๆเพิ่นกินเพิ่นหยังมันก็มีอยู่
อืมพอเป็นหมากใหญ่ซี่กะโลกเลยวันนี้เนาะเบิ่งแล้วให้พี่น้องเอ้ย ไปซั่นเมื่อป้าก่อนบืนจังว่ากันเด้อโดยอ่ะอยู่ดีมีแฮงคือกัน
เลยอยู่ดีไม่แห้งทุกคน
ใกล้สิแล้วเลย
เลย
เนาะ เตรียมรถเจ้า
เตรียมแล้ว
ฮะ
เตรียมแล้ว
ให้เตรียมยังเตรียมยัง อ่าโอเคโอเคจังว่ากันเนาะ ไปอันน่ะเอ้ยก็ไม่กวดว่าได้ตักไปเด้อ แล้วจังเคลียร์ออกตัวนั้นมองโน่นๆนะ โดยโดยเบิ่งในภาพก็งามให้พี่น้องกับบันไดตัดเนาะกันทับสีขาวคักคักคักบาทนี่ ไปไปแล้วเนอะ
งามแล้วงามแล้ว